สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY เพชรเอกหลากหลายสไตล์นะคะ ตรงปกเลย เราจะปลูกตำลึงหรือว่าตำลึงที่ขึ้นตามธรรมชาติ เราจะทำให้เขามียอดเยอะๆได้ไง เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันว่าตำลึงเนี่ยเราจะเก็บยอดไปแกงจืดไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ อยากรู้ไหมเคล็ดลับที่บ้านนะคะ แฟนเป็นคนทำด้วยนะ ตอนแรกก็งงว่าเขาทำอะไร เอากิ่งไม้แห้งมาทำอะไรนะ เดี๋ยวจะมาบอกแล้วก็มาถ่ายให้ดูกันเนาะ เพราะว่านี่ก็คือเป็นความคิดของแฟนนะ เพราะว่าเขาก็เป็นชาวไร่ชาวสวนมาก่อนเนาะ ก่อนที่จะเป็นช่างนะคะ ปะเดี๋ยวไปดูเลย อันนี้คือเขาเก็บไปแล้วบางส่วนนะ ยอดอ่อนๆเลยเห็นไหม แล้วก็มียอดอีกเพียบเลยนะคะ เคล็ดลับก็คือ ทุกคนเห็นกิ่งไม้แห้งไหมคะ ตำลึงเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้เขาขึ้นกับพื้นอ่ะ เขาจะไม่งามเลย จะไม่แตกยอด จะไม่แตกยอดเยอะเท่าที่ควรนะคะ ปุ๋ยไม่ต้องใส่นะ นี่ปลูกธรรมชาติ รดน้ำเช้าเย็นก็ได้กินนะคะ เยอะด้วยนะคะ เก็บหลายรอบแล้วนะคะ ก็เลยอยากทำคลิปเพื่อแชร์นะ แชร์ให้ได้รับชมเนาะ จากการที่เราทำแบบนี้แล้วมันได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันเนาะ ก็คือทำค้างให้เขา แต่เหมือนจะเป็นต้นไม้อะค่ะ ต้นไม้แห้ง อันนี้ที่ทำเลยที่บ้านเลยคือต้นกะเพราแห้งนะคะ กะเพราที่เขาแก่แล้วอะ แล้วเขาแห้งกำลังจะตายอย่างเงี้ย แฟนก็เอามาปักไว้ตรงรากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้แฟนแหวกให้ดูนี่นะคะ ชุดหนึ่ง นี่ อันนี้คือถั่ว ถั่วกับมะเขือพวงก็เยอะดี ไม่มีแมงนะคะ ไม่มีเพลี้ยนะ มีวิธีด้วย ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอดูข้างล่างหน่อยค่ะ นี่คือต้นกะเพราแห้งนะคะ สองต้นนะ ส่วนตำลึงเนี่ย ตำลึงก็สองต้นไหมคะพ่อ
ก็เอากะเพราแห้งมาปักเอานะครับ
ปักไว้ตรงโคนเขาเลยนะคะ ตอนแรกเลยนะที่เราเห็นเขาขึ้น ตุมูติมีขึ้นไม่เยอะอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สวยเป็นพุ่มแบบนี้เนาะ เพราะว่าเขาเพิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะค่อยๆเลื้อย ต้องดูฝั่งนู้นค่ะ น่ะ ต้นนั้นน่ะ ต้นที่อยู่ตรงขาแฟนน่ะ เห็นไหมคะ
รอเขายาวนะครับ ถ้ามีพวกเราก็เก็บไปเลย
เนี่ย เห็นไหม เขาจะเป็นพุ่ม แล้วก็ยอดชิโดชิเดให้เราได้เก็บกินเนาะ นี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้แน่นอน ถ้าไม่มีกิ่งต้นกะเพราแห้ง เราก็ใช้เป็นไม้ก็ได้ค่ะ ค้างอะ ทำค้างขึ้นมา ทำเสาแล้วก็มี
ตลอด
ประมาณ3 วันได้เก็บตลอดนะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือต้นกะเพราแห้งนะคะ เนาะน่ะเห็นไหมมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยไปเรื่อยเลยนะคะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้เลยเนาะมาแชร์ให้รับชมนะคะว่าเราสามารถ หา สิ่งที่อยู่รอบบ้านเราโดยที่เราคาดไม่ถึงได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากรู้เคล็ดลับอะไรก็รอติดตามรับชมได้เลยนะคะ